นะ วันนี้ผมมาอยู่ร้านโรงกลึงนะครับ คือ เอาล้อมา ปรับความกลมนี่แหละนะครับคือเอาล้อมอเตอร์ไซค์มานะ วันนี้มาเจอช่างต้นปรับงานพอดีนะ คือช่างต้นนี้เขาจะปรับความกลมของล้อนะครับผม ล้อขอบรถยนต์นะ ขอบใหญ่นะครับ นะใครจะมาปรับล้อรถยนต์ใครจะซ่อมล้อรถยนต์ก็แวะเข้ามาได้นะครับ ซอยเอกชัย 64/5 นะครับผมนะ เนี่ย ช่วงนี้งานยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็มี งานเรื่อยๆนะ ถ้าใครเข้ามานี่น่าจะทำได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรอคิวนะมาที่นี่มาน่าจะทำได้เลยนะครับ อย่างเร็วนะครับ นี่ก็ปรับขอบอยู่ ปรับให้มัน กลมที่สุดแล้วนะ เอา <laughs> นะ กระดาษทรายนี่ต้อง กระดาษทรายต้องจับไปสองอันตัวนี้จับไปอันเดียวไปอยู่ตัวนี้
มันขาด
ว่า นั่นนะ เห็นไหม อันนี้ซ่อมมองมูนี่มันบ่เนี่ยอันนี้ปะผูบ่ให้ไดมันแตกมาติ
แตกมาสองหู
อ๋อนี่มันแตกมานะครับ คือมันแตกมา อ๋อนะครับ อันนี้คือการซ่อมนะ นี่นะ ถ้าใครจะซ่อม ถ้าว่าสมมุติว่า รถพี่ท่านใดสมมุติว่า ไปเหยียบฟุตบาทไปเหยียบหลุมหรือว่าไปกระแทกอะไรที่มันแตกมานะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับผมคือสามารถเอามาซ่อมได้ใหม่นะ แล้วก็ปรับด้านในใหม่ แบบนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะ มุมในปรับได้หมดนะครับ แล้วก็อุดรูได้หมดนะครับ อุดรูทำรูใหม่ได้นะครับผม เนี่ยแบบนี้นะ สามารถเอามาซ่อมที่ร้านซ่อมล้อแม็กร้านนี้ได้นะครับผมอยู่เอกชัย 64/5 นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะเดี๋ยวถ้าเก็บงานเนี่ยจะสวยกว่านี้นะครับ นี้ยังเริ่มเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วนะ อันนี้เป็นล้อรถ น่าจะมีราคาหลายตังค์ล้อตัวนี้นะวงเนี้ยนะครับ ท่านใดมีล้อแบบที่มันมีราคาแพงๆแล้วเราไป ทำแตกทำบุบนะครับ มาซ่อมที่นี่ได้นะเนี่ย
โอ้รอมันคือจุ่มอะไร
คอได้ไหม
เนี่ย
คอได้บ่ คอธรรมดาบ่ได้เห็นบ่
บ่ได้แตกบ่ได้
อ๋อต้องลดไฟอย่างเดียว
แม่น
อ๋อบ่ได้ว่าเป็นหยังกัน เอาตามที่ได้ว่าแต่มัน
มันบ่หัวบ่ลมบ่หัวบ่
บ่หัวเด้อ ว่าแต่ตั้งว่าแต่เพิ่นตั้งศูนย์ได้ก็พอ ปรับมุมข้างพุ่นก็ได้คันว่าตั้งศูนย์เอา
เดี๋ยว
ข้างมัน บุ่มแห้ง
ลมบ่
อ๋อเพื่อนเนี่ยรับงานบ่เนี่ยอ๋อพี่คนนี้เขารับงานไปทำต่อ เนี่ยอ๋อนั่งรอรับงานไป กระบวนการต่อไปนะครับไปแล้วนะล้อแม็ก ญาติเพื่อนขอบจับขอบไม่ได้ว่ายังดอก หามุมที่มันบ่เบี้ยวกันแล้วกัน นะคือการขึ้นขอบเนี่ยล้อมันดุ้งมันจะทำงานยากนะครับ วันนี้เนี่ยว่าจะให้ช่างต้นดัดให้แล้วก็ไม่เป็นไรงานเขามีงานหน้าร้านอยู่นะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการ นะ แต่ถ้าล้อมันแกว่งนะขอบล้อมันแกว่งด้านในเราจะตั้งศูนย์ยากมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะใกล้เคียง นะ เอาดีที่สุดนะครับผมเท่าที่ทำได้นะ เนี่ยถ้าใครมีล้อแม็กจะซ่อมก็แวะมาได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้งานไม่ค่อยแน่นนะมีเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรอคิวนะครับ เห็นนะมันจะตั้งยากเพราะว่าเป็นล้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเล็กเนี่ยมันมองนิดเดียวมันก็เห็นนะ เห็น การตั้งยากมากนะครับ ขอบมันดุ้งด้วยขอบมันเบี้ยวนะ ถ้าล้อดุ้งแบบนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ 70 75 ถึง 80% นะครับในการ ที่จะทำไม่ให้มันดิ้นนะครับปั๊มอาจจะไม่ดิ้นได้ประมาณ70 ถึง 80% ถ้า 100% ไม่ได้เพราะล้อมันเบี้ยวนะครับ ไหวไหมเขา ไหวไหมน้อยหนึ่งไหวไหม เอาเท่าที่ได้แล้วนิดๆหน่อยๆนะครับคือปัญหาของ ปัญหาในการทำคือล้อมันดุ้งนะล้อมันดุ้งขอบล้อมันดุ้งเนี่ยเวลาเราขึ้นขอบอะจับขอบ ศูนย์กลางมันจะไม่ค่อยได้นะครับมันจะสั่น
ออกมาทำเก่ามา
แมนปาดซ้ำเกา ปัดตะผิวแล้วก็ปาดซ้ำเกาอะล่ะ นี่ก็พอได้นะครับคือจะไม่ คือไม่วิ่งไม่กลม 100% นะแต่ว่ามันได้อยู่นะได้อยู่ในระดับที่เรา จะทำได้นะครับ ออกมีก็ได้ ออกหน่อยนึง เอาละ นี่นะผมถ่ายพาดูยาวๆนะว่ามันออกมาจะเป็นแบบไหนนะ นี้ ช่วงศูนย์กลางมันก็พอได้นะพอได้ เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆนะในการปรับผิวนะครับ นี่นะแบบนี้แหละนะครับ ต้องปรับไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ากดทีเดียวเลยนะเดี๋ยวมันบินนะครับเดี๋ยวล้อบิน ค่อยๆกินไปเรื่อยแบบนี้นะ เอา mark หู้ mark ให้น้ำเด้อ mark วงกลมให้น้ำคิดไว้แล้วอันลำเอาให้ตรงมุดเด้งว่าที่แล้วบ่ตรงมุด <laughs> เล่งจนว่านี่นะคือผมให้ช่างต้นเขา mark ให้ด้วยนะ
แล้วตรงหัว
เอาไว้ตรงหู้แน่ เลยหู้ไว้จอเกินอีก นะคือจะ mark วงกลมแล้วผมก็จะไปเจาะตามขอบวงกลมนะให้มัน ล้อมีความกลมสุดนะครับผม
เดี๋ยวลองเดี่ยวได้
เนี่ย เรียบร้อยนะครับคือถือว่าเรียบร้อยโอเค นะครับตามนี้นะครับผม เนี่ยโอเคถ่ายให้ดูตามนี้นะเรียบร้อยดี
ครับผม
นะครับ เรียบร้อยเลยเนาะ นี่นะเป็นแบบนี้นะครับผม ใครสนใจมาหาช่างต้นได้นะครับอีกไม่นานช่างต้นก็เปิดโรงกลึงเองแล้วฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม
แล้วกินยาคูก่อน FC เยอะ
อ๋อ <laughs> มียาคูมาขายด้วยนะครับ อันนี้นะ ก็ปรับประมาณนี้นะครับถ้าหากใครสนใจเรื่องการทำ ล้อซ่อมล้อมอเตอร์ไซค์ซ่อมล้อแม็กทุกชนิดนะครับมาหาช่างต้นได้นะครับผม คือวันนี้ช่างต้นยังทำงานอยู่เป็น พนักงานที่ร้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตพี่ ช่างต้นเนี่ยอาจจะเปิดเป็นของตัวเองนะครับผมฝากติดตามช่างต้นไว้ด้วยนะครับ นะอนาคตไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจจะเปิดเป็นของตัวเองนะครับผม เนี่ยช่างมีฝีมือนะครับช่างมีฝีมือเนี่ยผมมาปาดก็กับปาดกับช่างต้นนะก็มีงาน ก็มันจะค่อนข้าง จะได้80 90 ถึง 100% นะครับในการปาดนะ มันจะชัวร์นะครับแล้วก็เรา กำหนดได้แล้วก็บอกช่างเขาได้นะว่าต้องปาดเท่านี้เท่านี้นะครับ เห็นนะงานฝีมือนะครับหายากนะครับช่างฝีมือที่ทำให้เรา แบบว่าได้ดั่งใจอะนะหายากด้วยนะครับ